สวัสดีค่ะ พี่กัลมาไลฟ์ให้ความรู้แล้วก็ตอบคำถามแล้วค่ะ สวัสดีลูกเพจนะคะ และ YouTube ช่องพี่กัลนมแม่ค่ะ มาเจอกันนะคะ เงียบไป หนึ่งวันนะคะ ที่ไม่ได้ไลฟ์พี่กัลนะคะ สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วเช็คภาพเช็คเสียงกล่าวทักทาย กดไลค์กดแชร์ให้พี่กัลได้เลยค่ะ พี่กัลมาไลฟ์ให้ความรู้ค่ะ วันนี้กับหัวข้อนะคะ ห้าข้อนะคะ ถ้ามีแนะนำว่าคุณแม่ควรเปลี่ยนควรเปลี่ยนวิธีการพาลูกเข้านอนนะคะ และนะคะ สี่ข้อถ้ามีคุณแม่ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนวิธีการพาลูกเข้านอน วิธีการพาลูกเข้านอนของแต่ละท่าน มีวิธีไหนกันบ้าง อ่า เช่นนะคะ เช่น บางท่านอาจจะใช้การใช้เปลให้ลูกหลับ บางท่านอาจจะใช้วิธีการให้ลูกดูดนมแม่หรือว่าจุ๊บเต้าแล้วหลับ บางท่านอาจจะให้ลูกกล่อมตัวเองค่ะ ซึ่งเป็นวิธีที่พี่กัลแนะนำนะคะ ฝึกลูกกล่อมตัวเอง กินนมอิ่ม วางบนที่นอน กล่อมตัวเองแล้วหลับ บางท่านอาจจะใช้วิธีตบก้นลูบหลังนะคะ ซึ่งนะคะ หากคุณพ่อคุณแม่ทำวิธีการไหนอยู่ค่ะ แล้วรู้สึกว่าฉันจะต้องเปลี่ยนไหม เราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนไหม หรือว่าเราควรใช้วิธีเนี้ยต่อไปดี เดี๋ยวมาดูกัน พี่กัลมีเช็ค checklist ละกัน เรียกว่า checklist ละกันมาฝากค่ะว่าจะต้องดูยังไงว่าเราควรจะต้องเปลี่ยนวิธีการพาลูกเข้านอนไหม อ่า คือบางท่านหรือว่าบางบ้านค่ะ อาจจะสะดวกแบบนี้ไง พาลูกเข้านอนวิธีการจุ๊บเต้าแล้วไม่เดือดร้อนนะคะ ไม่มีตามห้าข้อนี้ จะนอนจะใช้วิธีการนี้ยาวไปก็ไม่ได้เป็นเรื่องแปลกหรือว่าจะไม่ได้ก็ได้นะคะ มาสวัสดีสามร้อยท่านค่ะ เราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนวิธีการพาลูกเข้านอนไหม ไอ้ที่ใช้อยู่เนี่ยมันใช้ได้ไหมแล้ว มันเดือดร้อนอะไรไหมนะคะ มาฟังอันนี้ก่อนนะคะ มีห้าข้อค่ะ ถ้ามีข้อใดข้อหนึ่ง พี่กัลแนะนำว่าให้แม่เปลี่ยนวิธีการพาลูกเข้านอนค่ะ ข้อแรกค่ะ วงจรชีวิตลูกเนี่ยเข้าที่เข้าทางหมดแล้ว ลูกสุขภาพแข็งแรง ไม่ได้ช่วงฟันขึ้นนะคะ กินเป็นเวลา ตื่นเป็นเวลา นอนเป็นเวลา แต่ ยังตื่นมาร้องไห้ช่วงกลางคืนค่ะ อ่า พี่ว่าข้อนี้ต้องมีหลายท่านเป็นแน่นอน อืม ใครเป็นข้อนี้ไหมนะคะ หนึ่งในห้าข้อนี้ถ้าใครเป็นข้อใดข้อหนึ่งก็แนะนำว่าควรจะเปลี่ยน วิธีการพาลูกเข้านอนนะคะ ข้อที่สองค่ะ รู้สึกเหนื่อยกับการพาลูกเข้านอนในแบบปัจจุบัน เช่น การจุบเต้า คือแม่กำลังจะหลับแล้วลูกต้องจุบเต้า แม่ก็รู้สึกเหนื่อย เหนื่อยล้านะคะ แบบนี้นะคะ วิธีการที่สามค่ะ ลูกมีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นนะคะ จนทำให้คิดว่าวิธีการที่ใช้อยู่อ่ะ อาจจะใช้ได้อีกไม่นาน วิธีการนี้คือวิธีการอะไรรู้ไหมคะ อุ้ม คือกรณีที่เราอุ้มลูกนะคะ ตอนลูกตัวเล็กๆ เราอุ้มสบายเลยค่ะ อุ้มโยก อุ้มกล่อม อุ้มโยก อุ้มกล่อม แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกเราหนักสักแปดเก้าโลค่ะ เราจะไม่ไหวค่ะแม่ เราจะไม่ไหวนะคะ ซึ่งวิธีการนี้ ถ้าใครกำลังประสบปัญหานี้อยู่นะคะ ก็ต้องเปลี่ยนวิธีการพาลูกเข้านอนนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ ทารกยึดติด ยึดติดกับรูปแบบการนอนแบบเดิมจนไม่ไม่สามารถนอนได้ด้วยวิธีอื่นนะคะ รู้สึกเป็นภาระอย่างมาก เช่น ลูกติดจุกเต้านมแม่นะคะ กลางคืนตื่นเข้ามา ตื่นขึ้นมา ไม่สามารถหลับได้ด้วยตัวเอง ต้องขอจุกเต้านมแม่ ทั้งๆที่เรากำลังจะเลิกมื้อดึก อันนี้นะคะ ลูกติดให้อุ้มนะคะ กลางคืนเราต้องลุกขึ้นมาอุ้มลูก ถ้าลูกตื่นขึ้นมาแล้วไม่สามารถหลับได้ด้วยตัวเอง หรือหลับต่อไปได้ตัวเอง แบบนี้จนทำให้แม่รู้สึกว่าเป็นภาระ เพราะแม่ก็เหนื่อยล้าจากการทำงาน จากช่วงกลางวันแล้วนะคะ แบบนี้ถ้ารู้สึกว่ามันเป็นภาระมากก็จะต้องเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนวิธีการพาลูกเข้านอนค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ พอลองให้นมลูกในท่านอน ลูกก็ตื่นกลางคืนบ่อยขึ้นนั่นเองนะคะ ข้อนี้จะคล้ายๆกับข้อแรกคือลูกเรานอนให้กินนมเพื่อให้ลูกหลับ แต่ปรากฏว่าลูกตื่นกลางคืนบ่อยขึ้น อันนี้นะคะ ถ้ามีอาการหรือมีข้อนี้ก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนวิธีการพาลูกเข้านอนค่ะ สวัสดี สามร้อยแปดสิบสอง ท่านขอแชร์กันคนละหน่อยนะคะ แล้วก็ขอไลค์กับขอหัวใจให้พี่กันด้วยนะคะ วันหลังๆจะได้รีบกินข้าวแล้วก็มานั่งไลฟ์กันนี่เลยนะคะ ทีนี้ค่ะ ถ้าเรามีห้าข้อนี้ก็แนะนำว่าควรเปลี่ยนวิธีพาลูกเข้านอนนะคะ อาจจะค่อยๆถอยจากการที่ลดนมมื้อดึกนะคะ เปลี่ยนจากการจุ๊บเต้านะคะ เป็นการนอนซบหน้าอกเฉยๆนะคะ ค่อยๆถอยจากวิธีการที่ใช้อยู่ก็ได้ หรือจะฝึกให้ลูกกล่อมตัวเอง ซึ่งแนะนำว่าให้ควรทำตั้งแต่เล็กๆ หรือแรกเกิดเลยนะคะ ถ้าทำได้ชีวิตการมีลูกเนี่ยง่ายมากนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นสี่ข้อนะคะ ต่อไปเป็นสี่ข้อที่ถ้ามีแล้วไม่ต้องเปลี่ยน เออ ใครมีแล้วบ้างมาเร็วมาลุ้นกันนะคะ ชีวิตวงจรชีวิตประจำวันเข้าที่เข้าทางแล้ว กินนมเป็นเวลานอนเป็นเวลานะคะ อาการร้องตอนกลางคืนดีขึ้นหรือไม่มีเลยนะคะ หรือจะมีก็บางครั้งที่ลูกเกิดอาการไม่สบายหรือว่าปวดฟัน ฟันจะขึ้นอะไรอย่างนี้เท่านั้น ถ้า ถ้าเป็นแบบนี้แล้วแม่ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนวิธีการเข้านอนของลูกนะคะ เอ่อ ข้อที่สองค่ะ คิด คิดว่าวิธีปัจจุบันนี้แม่ไม่เหนื่อย แม่รับมือได้ แม่พร้อมค่ะ และจะใช้วิธีการนี้ไปถึงสี่ขวบ ก็คือว่าเราลองคิดเลยวิธีการนี้เราจะต้องเจอจนถึงลูกอายุสี่ขวบ คุณแม่ คุณแม่ไหว คุณแม่โอเค คุณพ่อโอเค โอเค ไม่ต้องเปลี่ยน จะให้จุ๊บเต้าหลับ จุ๊บเต้าระหว่างกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย ยาวไปอย่างเงี้ย จนถึงสี่ขวบไหวไหม ถ้าไหว โอเค ไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ เพราะว่าสี่ขวบไปน้องก็จะหลับได้ด้วยตัวเองง่ายๆนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สาม ถ้ามีไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะคะ คือลูกจะตื่นมาดูดนมกลางคืนไม่เกินคืนละ สองถึงสาม ครั้งแล้วแม่รู้สึกว่าโอเค แม่ไม่เหนื่อย แม่โอเค แม่ได้ เพราะว่าแม่อาจจะไม่มีภาระในช่วงเช้า ไม่ต้องรีบไปทำงาน ไม่ต้องตื่นเช้ามาก มีคนเตรียมอาหารไว้ให้ แม่ แม่โอเค อย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องเปลี่ยน ถ้าลูกจะตื่นมาดื่มนม สองถึงสาม ครั้งในช่วงกลางคืนนะคะ วิข้อที่ข้อสุดท้ายข้อสี่ค่ะ ตอนนี้ลูกเข้านอนแล้วไม่ต้องทำอะไรก็หลับเองได้ นั่นคือลูกสามารถหลับได้ด้วยตัวเองค่ะนะคะสำหรับข้อนี้นะคะ ข้อที่สี่นะคะ ลูกสามารถหลับได้ด้วยตัวเองแล้วจ้า คุณแม่ก็ไม่ต้องเปลี่ยนวิธีการเข้านอนค่ะ ซึ่งแน่นอนลูกสามารถหลับได้ด้วยตัวเองเนี่ยเป็นวิธีการที่แนะนำอยู่แล้ว นะคะ ใครฟังก็ลองดูนะคะ ลองฝึกลูกเข้านอน จริงๆแล้วเริ่มจากการที่ฝึกให้รู้จักกลางวันกลางคืน จริงๆขั้นตอนการฝึกเกี่ยวกับการนอนของลูกแล้วกันนะ หนึ่งค่ะ ที่ต้องฝึกนะ สิ่งสำคัญที่ต้องฝึกในช่วงการเลี้ยงลูกในการนอนและเกี่ยวข้องกับการนอนนะคะ ที่พี่กัลอยากจะบอกนะคะ แม่ต้องฝึกอะไรบ้าง อืมนะคะ จริงๆไม่ได้ตั้งใจจะพูดเรื่องนี้เดี๋ยวเสริมให้ละกัน หนึ่งคือ ฝึกลูกให้รู้จักกลางวันและกลางคืน ไม่ลงลึกนะคะ ยังไม่ลงลึกเพราะว่าในคลิป YouTube มีแล้วนะคะ ฝึกลูกนะคะ ให้เลิกมื้อดึกนะคะ เริ่มตอนไหนคะพี่กัลนะคะ เอาจริงๆจังๆในหกเดือน แต่ถ้าเกิดสองเดือนฝ่าสามเดือนฝ่าใครนอนยาวได้ก็พอได้ไปนะคะ สามค่ะ ฝึกลูกให้กล่อมตัวเองเริ่มได้ตั้งแต่แรกเกิดนะคะ กลางวันกลางคืนกับฝึกลูกให้กล่อมตัวเองสามารถเริ่มได้ตั้งแต่แรกเกิดนะคะ สามข้อนี้ค่ะ มันเป็นอะไรที่ต้องทำให้ได้ในการสอนลูกนอน อืมนะคะ ชีวิตการเลี้ยงลูกของเราก็จะง่ายขึ้นนะจ๊ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทาง